มันสุดยอดจริงๆนะครับทุกคน ผมอยากให้คนบ้านเฮานะครับผมได้เห็นบ้านเฮานะครับ ทางอ่าประเทศลาวเฮานะครับได้เห็นนะครับวัดบ้านเมืองเพิ่นนะครับผมก็เลยได้มีโอกาสได้มาถ่ายนะครับมันอีกอย่างมันก็อยู่กับอ่าอยู่ใกล้นะครับผมเบิ่งเอานะครับทุกคนมุมมุมนี้ทุกคนว่าสวยหรือบ่นะครับผม ที่ผมมาถ่ายนี่ก็เป็นเวลาอ่าตอนเที่ยงครับคนคนก็สิถามว่ามันก็เป็นมันบ่แม่นวันหยุดนะครับถ้าเป็นวันหยุดคนจะหลายแฮงนะครับทุกคน นี่นะครับทุกคนก็จะมีอ่ารถรุ่นเก่านะครับรุ่นสมัยเก่านะครับเพิ่นเอามาเฮ็ดแต่งใหม่นะครับเป็นเอ่อเอามาเฮ็ดแบบว่าโชว์นะครับทุกคนนี่เห็นบ่เป็นรถอ่าสมัยรุ่นเก่านะครับเอามาทำโชว์นะครับทุกคน
กราบสบายดีหรือว่าสวัสดีพี่น้องทั้งสองฝั่งนะครับผมบ่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องทั้งฝั่งไทยนะครับหรือว่าพ่อแม่พี่น้องทั้งฝั่งลาวเฮาเองนะครับผมมื้อนี้มาพ้อกับผมนะครับผมบ่าวเอ็มคนพลัดถิ่นอีกเหมือนเดิมนะครับก่อนสิไปรับชมคลิปเต็มฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ่าวเอ็มด้วยนะครับผมทุกคนครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูนะครับวัดนะครับผมวัดใกล้เมืองนะครับวัดอยู่ในอำเภอเมืองนครปฐมนะครับเป็นวัดเป็นวัดดังนะครับทำวัดดังแล้วก็มีคนมาทำบุญเยอะนะครับส่วนมากก็จะเป็นพวกลาลาอะไรนะครับผมมาทำบุญนะครับทุกคน วันนี้ผมก็มีโอกาสนะครับทุกคนมีโอกาสมาถ่ายให้ทุกคนที่ยังไม่เคยมานะครับได้ดูนะครับวัดนี้มันจะตั้งใกล้กับวัดองค์พระนะครับผมเป็นเป็นวัดดังนะครับวัดใหญ่แล้วก็มีเจ้าอาวาสวัดดังด้วยนะครับเป็นหลวงพี่น้ำฝนนะครับวัดไผ่ล้อมนะครับใกล้กับวัดองค์พระนะครับทุกคนผมก็จะพาทุกคนไปดูนะครับบรรยากาศนะครับผมรอบๆตัววัดเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
เบิ่งนะครับพี่น้อง ความงามของวัดนะครับ อันนี้ก็คือวัดอยู่ในอำเภอเมืองนะครับอำเภอเมือง จังหวัดนครปฐมนะครับทุกคน อลังการอีหลีพี่น้องเพิ่นเฮ็ดแบบว่าสุดยอดเลยนะครับผมอ่าข้างในวัดนี่ก็จะมีหม่องนะครับผมหม่องหม่องอ่าตรวจโรคด้วยนะครับผมแบบหมอนัดหมอหยังเนาะในโรงพยาบาลคนมันหลายแม่นบ่ทุกคนคนหลายแล้วก็เพิ่นก็อ่าเพิ่นก็แบ่งมาทางนี้นะครับผมเป็นเป็นหม่องแบบว่าคันพวกใดที่แบบว่ารับยารับหยังก็หรือว่ามาตรวจเลือดตรวจหยังก็มาตรวจอยู่อยู่ในวัดในหยังก็ได้เนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ
โคตรอลังการเลยครับพี่น้อง เห็นบ่ อันนี้คือวัดไผ่ล้อมนะครับ อำเภอเมืองนครปฐมนะครับทุกคน สวยแบบบ่อยากเอ่ยเลยครับ เอ่อ เบิ่งทุกคน สุดยอดเลยนะครับผม เบิ่ง ผมให้ทุกคนเบิ่งมุม โอ้โฮ เหมือน เหมือนวัดแบบว่าเหมือนวัด คล้ายๆแบบวัดพระแก้วนิดหนึ่งนะครับทุกคน แต่ว่าคือเพิ่นเฮ็ดแบบ ผมอยากถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งนะครับว่า มันอลังการหรูหราขนาดใดนะครับผมเบิ่ง โอ้ มันสุดยอดอีหลีทุกคนเบิ่ง เบิ่งนะครับผมพี่น้อง พี่น้องทางบ้านเรานะครับผม ทางลาวนะครับ ผมอยากถ่ายให้พี่น้องทางลาวได้เบิ่งนะครับ อันนี้บ่แม่น เอ่อ อันนี้แค่วัดแบบว่าอยู่ในอำเภอเมืองนะครับผม แต่ถามว่าดังบ่ก็ดังอยู่นะครับผม วัดไผ่ล้อมนะครับ ดังนะครับผม มีแต่ดารามาทำบุญนะครับ มาทำบุญอิหยังอะครับผม เบิ่ง ผมออนซอนนะครับ ออนซอน อ่า วัดบ้านเพิ่นนะครับ อยากให้ อยากให้ อ่า ทุกคนได้มาเห็นนะครับ ทุกคนบ้านเรานะครับ ได้มาเห็นมันสะอาด งามตา สุดยอดนะครับ อลังการ เนี่ยผมจะให้มาเบิ่งมุมนี้ทุกคนเบิ่ง มันสุดยอดจริงๆนะครับทุกคน ผมอยากให้คนบ้านเรานะครับผมได้เห็นบ้านเรานะครับ ทาง อ่า ประเทศลาวเรานะครับ ได้เห็นนะครับ วัดบ้านเมืองเพิ่นนะครับ ผมก็เลยได้มีโอกาสมาถ่ายนะครับ อีกอย่างก็อยู่ อ่า อยู่ใกล้กับ อ่า หม้องที่ผมอยู่นะครับทุกคน เบิ่ง ผมจะไม่ซูมนะครับ เออ นี่เอาแบบนี้ซะ คนสิได้เห็น เห็นหลายนะครับทุกคน โอ้โฮ โคตรสวยเลยนะครับทุกคน อันนี้มุม อันนี้คือเป็นมุมแบบว่าสุดยอดเลยนะครับ มุมแบบ มุมโคตรสวยเลยทุกคนเบิ่ง สำหรับใครที่เคยมาแล้วก็บ่เป็นหยังนะครับ แต่ว่าสำหรับตอนนี้ก็คือผมอยากถ่ายคนที่ อ่า บ่เคยเห็นนะครับ หรือว่ายังบ่ทันเคยมานะครับ วัดไผ่ล้อมนะครับ ที่ อ่า อำเภอเมืองนะครับผม อำเภอเมืองนครปฐมนะครับทุกคน ไผสิว่าจั่งใดก็อย่าพี่น้อง สำหรับผมแล้วนะครับ คือมันงามอีหลีนะครับ เบิ่งเอานะครับทุกคนมุม มุมนี้ทุกคนว่าสวยหรือบ่นะครับผม มันเหลืองเบิดเลยพี่น้องคือเพิ่นเฮ็ดแบบสีทองอร่ามนะครับผมเหลืองอร่ามเลยนะครับทุกคน ผมอยากให้ทุกคนได้เห็นนะครับว่าความสวยงามของวัดบ้านเมืองเพิ่นมันคือมันก็หรูหราอลังการนะครับผมที่ผมมาถ่ายนี่ก็เป็นเวลาอ่าตอนเที่ยงครับคนคนก็สิถามว่ามันก็เป็นมันบ่แม่นวันหยุดนะครับถ้าเป็นวันหยุดคนจะหลายแรงนะครับทุกคนถ้าเป็นวันหยุดนี่คนคนหลายแรงนะครับผมผมจะพาย่างมาฝั่งนี้นะครับทุกคนยอมรับว่าสวยแรงนะครับสวยอีหลีนะครับผมบ่บ่ได้อ่าอวยบ่ได้หยังนะครับทุกคนงามแรงนะครับผมงามคักนะครับวัดบ้านเพิ่นนะครับทุกคนอยากให้ทุกคนบ้านเราได้เห็นนะครับว่ามันสวยงามส่ำใดนะครับมันมันมันอยู่ใกล้หม้องพักนะครับผมก็เลยอยากมาถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งนะครับเบิ่งได้ชมครับนี่นะครับผมใครอยากมาก็มาได้นะครับใครอยู่ใกล้บ้านคนบ้านเราอยู่ใกล้ก็มาทำบุญมาเที่ยวได้นะครับผมยิ่งเป็นวันเสาร์อาทิตย์นี่คนเยอะนะครับแต่คนหลายเสาร์อาทิตย์คนหลายแต่ว่านี่คือผมมาผมบ่ค่อยมีเวลานะครับผมบ่ค่อยมีเวลาผมก็เลยต้องมามามาอ่ามาเวลานี้นะครับผมก็ต้องออกไปส่งของก่อนแล้วส่งของเสร็จแล้วผมจั่งได้มานะครับนี่นะครับทุกคนก็จะมีอ่ารถรุ่นเก่านะครับรุ่นสมัยเก่านะครับเพิ่นเอามาเฮ็ดแต่งใหม่นะครับเป็นเฮ็ดแบบว่าโชว์นะครับทุกคนนี่เห็นบ่เป็นรถอ่าสมัยรุ่นเก่านะครับเอามาทำโชว์นะครับทุกคนสวยสวยมากเลยนะครับเอามาทำแบบทำสีใหม่นะครับทุกคนโอ้โฮรถสวยเลยนะครับมีหลายคันนะครับทุกคนถ้าถ้าเป็นเป็นงานวัดเขาก็จะไปจอดหน้าหน้านะครับผมข้างหน้านะครับถ้ามีงานวัดนะครับ
เอาคันไหนเดี๋ยวถ่ายให้ไม่ชอบรถเลย
สุดยอดเลยนะครับทุกคนดูดูทะเบียนนะครับเดี๋ยวให้ดูทุกคนดูทะเบียนนะครับมุมสวยนะครับมุมสวยๆนะครับผมทุกคนโอ้โหอลังการนะครับ
ผมไม่ได้เข้าข้างในนะครับทุกคนเพราะว่าถ้าเป็นเวลานี้น่าจะไม่มันไม่มีคนเข้านะครับผมก็เลยไม่กล้าเข้าไปถ่ายให้ทุกคนได้ดูข้างในนะครับผมก็เลยอ่าขอถ่ายแค่นี้นะครับทุกคนอยากให้ทุกคนได้เห็นจริงๆเลยนะครับวัดว่านเพิ่นนะครับโอ้โหถือว่าสุดยอดแฮงพี่น้องเดี๋ยวผมจะมาถ่ายมุมมุมนี้ให้ทุกคนเบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับมุมมุมที่ว่าสวยที่สุดนะครับผมจะมาถ่ายให้ทุกคนเบิ่งอีกรอบหนึ่งมามุมที่สวยที่สุดนะครับเบิ่งเอานะครับผมบ้านเมืองเพิ่นอยากให้บ้านเฮาได้เห็นนะครับคนอยู่ทางบ้านเฮาได้เห็นนะครับทุกคนนี่มาเห็นบ่นี่เห็นไหมทุกคนมันสวยจริงๆเลยงามแฮงพี่น้องตะลึงเลยโอ้โหสุดยอดเลยพี่น้องเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาเบิ่งหม่องนี้อีกนะครับหม่องมุมสวยนะอยู่หม่องเบิ่งทุกคนคักแฮงนะครับอิหยังก็งามเบิดพี่น้องมันงามแฮงโอ้ถ้าเป็นอยู่บ้านเฮานี่โอ้โหคนน่าจะไปเที่ยวหลายเนาะเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งสุดยอดนะครับผมโอ้โหสวยจริงๆเลยนะครับเห็นไหมโอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวเอ็มคนพลัดถิ่นด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ